อ่ะเราไปฟังพี่ทวีบ้างพี่ทวีอ่านความเคลื่อนไหวของเพื่อไทยกับพลังประชารัฐในช่วงที่ผ่านมายังไงครับ
คือน่าสนใจผมมีข้อสังเกตว่า
อ่าฮะ
ตอนนี้ขอนแก่นเป็นจังหวัดที่น่าจะเป็นศูนย์กลางทางการเมืองนะ
เออพลังประชารัฐก็ไปประชุมที่นั่นใช่ไหมก้าวไกลก็ไปที่นั่นเพื่อไทยก็ไปที่นั่นเออ
ครับ ครับ เมื่อ 4-5 เดือนก่อนก็คุณธรรมนัสนะได้เป็นเลขาพรรคคนใหม่ที่ขอนแก่น
ครับ ใช่
นะฮะ
ครับ
ก้าวไกลก็ขอนแก่นและล่าสุดที่เพื่อไทยผมมองอย่างนี้ขอนแก่นเนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่าจำนวนแง่ๆของพื้นที่ที่มีสสเนี่ยน้อยกว่าโคราชเยอะมากน้อยกว่า 5-6 คนนะฮะ
อืม ฮะ เออ
ขอนแก่นล่าสุดประมาณ10โคราช16แล้ว
อ๋อ
เลือกตั้งใหม่โคราชจะไป17แล้วเลือกตั้งใหม่
เออ ครับ
แต่คนไม่ค่อยไปโคราช
เออ
นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า
เป็นเพราะน้ำท่วมป่ะ
ไม่ใช่ครับ
อืม
อันแรกเลยคือง่ายๆเลยคือโคราชไม่ค่อยมีโรงแรมรองรับ นะเพราะว่ามันใกล้นะมันคนไม่ค่อยพักมันเป็นเมืองทางผ่านไม่ใช่เมืองที่เป็น
อ๋อครับ เออ ครับ เออ
ขอนแก่นหมายถึงว่าไปแล้วมันกลับลำบากแล้วนะฮะต้องค้างคืนอะไรเงี้ย
เออ ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย แต่ละพรรคก็มีเป้าหมายเพราะอย่างเช่นพลังประชารัฐเนี่ยที่ไปขอนแก่นครั้งนั้นนี่เป็นว่าคุณธรรมนัสเองเป็นเกมคุณธรรมนัส
อืม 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 ครับ
คุณนั้นเองไปสร้างสมาชิกพรรคที่ขอนแก่นไปเยอะมาก
อืม อืม
คือในโคราชเขาจับมือคุณวิรัตเนี่ยนี่เขาจับมือขายตรงคือตัวหลักของสส
ครับ อืม
แต่ที่ขอนแก่นเนี่ยพลังประชารัฐไม่มีสสนะฮะ
อืม ครับอืม
ก็ไปสร้างสมาชิก แล้ว
อืม
พลังประชารัฐเวลาเขาเลือกตั้งเนี่ยเขาให้สมาชิกเข้า ก็ได้นะฮะไม่ใช่ว่าสสนะคือสมาชิกพรรคก็ได้วันนั้นมีมา500
ครับ
กว่าคนเนี่ยเขาเกณฑ์เขาได้จับมือกับ
อืม
ทางอะไร ทาง
อืม
อะไรอดีตผู้สมัครคนหนึ่งนะฮะที่เป็น
ครับ
วงการครูขาใหญ่วงการครูนะฮะ
เออเออ
ที่ลูกชายมาดูแลสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ย
ครับ
ก็มีสมาชิกเยอะนั่นหมายถึงว่า
อืม
กลุ่มสามมิตรเองหรือใครเองเนี่ยพอรู้ว่าไปขอนแก่นเนี่ยเขาถอดใจแล้วว่าสู้ไม่ได้แน่
<laughs> ครับ
เพราะว่ามันก็คือคะแนนถูกจัดตั้งมันมีไว้เรียบร้อย
อา
อยู่เบื้องหลังนะฮะ
ครับ อะฮะ
ส่วนก้าวไกลก็คงจะเป็นเพราะว่า พื้นฐานเยาวชนของขอนแก่นเนี่ยในทางการเมืองเนี่ยตื่นตัวสูงมาก
อืม อืม
ถ้าเทียบกับโคราชนะโคราชอาจจะมีประท้วงก็ไม่ได้มากมาย
อ๋อ ครับ
นะแต่ขอนแก่นเนี่ยมีมหาวิทยาลัยมีวิทยาลัยต่างๆนั้นเด็ก
อืม เออ ครับ
ในทางการเมืองแล้วเด็กที่เยาวชนขอนแก่นเนี่ย ตื่นตัวสูงมากผมว่าอันนี้น่าสนใจ
อืม อืม
ก้าวไกลในพื้นที่อีสานคราวนี้โดยเฉพาะขอนแก่นนะฮะ
ครับอือฮึ
แล้วส่วนเพื่อไทยผมคิดว่า เป็นเพราะว่าเขา ผูกขาดขอนแก่นมาตลอด
อื
นะฮะ
ม
เขาได้สสจากไทยรักไทยมาไม่เคยเพียงพล้ำให้กับใครเลย นะขอนแก่นอุดรแต่เพื่อนขอนแก่นมันอยู่ตรงกลางข
อ่าฮะ อืม
องเสื้อแดงนะฮะ
อ่าฮะ
นะมีสารคามมี
ครับ อืม
ยโสมีร้อยเอ็ดต่างๆในการเดินทางก็ง่ายกว่าการที่ไปอุดรซึ่งอุดรก็คือเพื่อไทยก็ผูกขาดเหมือนกัน
อ่า ครับ
นะว่าขอนแก่นชัยภูมิเหมาะสมกว่าอันนี้คือที่มาที่ไปนะฮะ
อืม อ๋อ ครับ
คราวนี้
เออ
พอประชุมเสร็จเนี่ยสิ่งที่ผมตกใจไม่ถึงคือแปลกใจไม่มีข่าวมาก่อน
ครับ อืม
นะก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าคุณสุชินคลังแสง
อืม ครับ
แป๊บๆนิดหนึ่งช่วงหนึ่งสั้นๆแล้วพอใกล้ประชุมพรรคเนี่ยมีข่าวของคุณชลน่านหมอชลน่านนะฮะ
อืมครับ อืม ครับ ใช่
มา2 วันติดเริ่มชัดเจนแล้วเริ่มชัดเจน
อืม อ่าฮะ
กระแสคุณสุชินเนี่ยเริ่มถอยแล้วนะฮะ
ครับอืม
ปรากฏว่าก็เป็นไปตามโผคือคุณชลน่านนะฮะ
อือฮึ ครับ
แต่ว่าที่แปลกใจคือมีลูกสาวคุณทักษิณคนเล็ก
อ่าคุณแพทองธาร
ถามว่าทำไมไม่ใช่คนโตนะฮะ
ครับ เออ
และทำไมไม่ใช่คนที่สอง
ครับ อืม
ซึ่งเป็นหัวหอกมาตลอดในการต่อสู้กับ
อือฮึ
รัฐบาลทหารนะฮะ
ครับอือฮึ
นะ ผมคิดว่าคนโตนี่อาจจะไม่ในแง่เส้นการเมืองเนี่ยเขาไม่ค่อยคงไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
อืม อ่าฮะ
นะแล้วก็คงไม่พร้อมให้สามีมาเล่นการเมืองนะเขาไม่อยากเขาอาจจะสะเทือนใจที่พ่อเองแล้วต้องจากบ้านจากช่องไป
อืม อืม
ว่า ลูกสาวคนโตอาจจะมีความเป็นครอบครัวสูงกว่า
อือฮึ
ในขณะที่คุณพานทองแท้คนที่สองผมคิดว่าคุณทักษิณคงมองแล้วแหละว่า
ครับ
ถึงแม้จะสนใจยังไงแต่ว่าคะแนนนี้ ความมีเสน่ห์มันไม่สามารถดึงไม่มีเสน่ห์พอที่จะดึงเสียงจากชาวบ้านได้
อืม อืม ครับ
นะด้วยบุคลิกด้วยอะไรต่างแต่คุณแพทองธารเนี่ยอาจจะมีเซนส์การเมืองที่หนึ่งสนใจ
อ่า ครับ อืม
นะสองเซนส์ การเมือง
อืม
นะแล้วก็มีความรู้สึกผูกพันกับพ่อ
ครับ
นะฮะ
อ่าฮะเออ
และผมคิดว่าคุณแพทองธารนี่ น่าจับตาน่าจับตา
อือฮึอือฮึ
นะฮะน่าจับตาคราวนี้ทำไมถึง
ครับ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เป็นพรรคที่ดูแห้งๆอ่ะ
เออ
นึกออกนะฮะ
อ่าฮะ
สสก็แห้งๆไม่คือไม่มีอะไรหวือหวาไม่สดชื่นเหมือนกับสมัยเป็นไทยรักไทย
ครับ
หรือพลังประชาชนหรือเพื่อไทยในยุคคุณยิ่งลักษณ์
อืม ครับ อ่าฮะ
นะส่วนหนึ่งเป็นเพราะอะไรไหมฮะ
อืม
เป็นเพราะคุณทักษิณก็ไม่ชัดเจนว่าจะเอาพรรคนี้ต่อหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมฮะถ้าเราตามการเมือง
ครับ อืม
ก็หมายความว่าไงครับมันหมายความว่าไอ้ท่อนะฮะท่อ
อืม
น้ำเลี้ยงเนี่ยมันก็ไม่ไหล
ไม่มีเหมือนกับ เจ้ามือยังไม่ชัดเจนว่า
ใช่ใช่
ใครจะใครจะ จ่ายน้ำเลี้ยงอ่าฮะแต่คราวนี้ชัดเจนใช่ไหม
นี่ คุณแพทองธารเข้ามาเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ว่า
อ่าฮะ
คุณทักษิณเอาจริงนะ
อะฮะ
แล้วก็คุณแพทองธารมาเป็นตัวแทนในการดูแลนะ
ครับ
แล้วก็
อืม
มีคนจ่ายเงินแน่นอนแล้ว
อือฮึอือฮึ
ในการเลือกตั้งนะที่ต้องใช้อยู่แล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ อะฮะ เออ
มันไม่ชัดเจน
ครับ
นี่อันหนึ่งนะครับ
อืม
ที่ผมคิดว่านี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมคุณทักษิณถึงส่งมา
อืม
และอันหนึ่งคุณทักษิณก็อาจจะอ่านว่า
ครับ
หมอชลน่านเนี่ยก็คือคนรุ่นใหม่แต่ถ้าเทียบกับคุณ
อืม
ทิมพิธาเนี่ยนะ
อืม
มันก็ยังดึงคนรุ่นใหม่ได้ไม่มาก
อะฮะ
นะก็เอาคุณแพทองธารมาแล้วเอาคนรุ่นใหม่มาเพื่อจะดึงคะแนน
อืม ครับ
นี่เป็นวิธีคิดที่ผมเดา
อืม
ไกลคุณทักษิณ
ครับ
แต่จะได้หรือไม่มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่หมายว่าอาจจะมองอย่างนี้นะฮะ
อืม ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยสังเกตไหมฮะกรรมการบริหารพรรคไม่มีสายของทางชินวัตรนะ
เออ อือฮึ
ยกเว้นคุณแพทองธาร
อืม
นะฮะ จะไม่มีสายของ คุณแดงคุณปูคุณอะไรต่างไม่มีนะจะมีของเอาพูดง่าย
ครับ ครับ
ผมคิดว่าคุณแพทองธารมาในนามจันทร์ส่องหล้าด้วยซ้ำไป
อะฮะๆ
ใช่ไหมฮะงั้นจะเห็นว่าคราวนี้เนี่ย
ครับ อืม
เงินพร้อม
อืม
นะฮะสสที่ก่อนหน้านี้จะมีความรู้สึกว่าจะย้ายพรรคเนี่ยตอนนี้
ครับ
เพื่อไทยตรึงได้หมดแล้ว
ครับอ๋อ
ตรึงได้หมดแล้วเพราะว่าชัดเจนแล้วนะ
เออ ครับเออ
ชัดเจนแล้วแล้วยิ่งมี
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
อืมอะฮะ
นะ แล้วมีหมอเลียบ
ครับเออ
นะในแพทย์สุรพงษ์
กุนซือใหญ่
ครับ
นะ
อืม
ในแพทย์สุรพงษ์นี่คือจันทร์ส่องหล้านะครับ
อืมครับ
นะฮะนี่คือมาเป็นพี่เลี้ยงแล้วคุณหมอสุรพงษ์นี่คือเฟชชี่ในแง่
อือฮึ อืม ครับ
ค
อืมื
อจังหวะจากโคนอะไรต่างๆเนี่ยรู้เท่าทันสสรู้อะไรต่างเนี่ยนะมาเป็นพี่เลี้ยงนะ
อืม อะฮะ
นั่นคือผมคิดว่านี่คือเหตุผลที่คุณทักษิณทำไมถึงเอาลูกสาวมา
อืม
นะแต่ว่าหนึ่งเอาจริงแหละ
ครับ
นะฮะสองนะฮะ
อืม
เอามาเป็นมาโยนถามเอาลูกสาวโยนถามทางก่อนว่าเสื้อแดงจะว่ายังไง
อืม ครับอ๋ออย่างเชิงเสื้อแดง
นะ ฮะ คือ อย่างเชิงว่าเฮ้ย
อะฮะ ครับ
ไงถ้าผมรู้เอาลูกสาวน้องสาวรับการตอบรับอย่างดีอยู่แล้ว
อืม อืมๆ
แต่ลูกสาว
ครับ
มาเนี่ยนี่เลือดเนื้อเชื้อไขของผมแท้ๆอีกคนเลย
อืม
นะฮะ
อือฮึ
มาแล้ว ฐานเสียงว่ายังไง
ครับอืม
ผมเชื่อว่าคุณทักษิณเขายังเชื่อมั่นอยู่ว่า
อือฮึ
แบรนด์เขาขายได้
ครับ
ที่เอาลูกสาวมาเนี่ยแบรนด์ขายได้
อืม อะฮะ
นะผมเชื่อว่าครั้งแรกเนี่ย step แรกของคุณทักษิณวางเนี่ยคือ โยนก้อนหินถามทาง
ครับอืม
step ที่สองคือการซ่อนไพ่
อาเป็นยังไงเออ
สังเกตไหมครับ2 วันนี้ที่พอมีชื่อคุณอุ๊งอิ๊งมาเนี่ย
ครับ
เข้าไปที่คุณอุ๊งอิ๊งเรื่องการศึกษาที่จุฬาคะแนนทำไมพิสดาร
อืม อืม
บางโอ้ใน
อ๋อๆ
Facebook ตอนนี้มีรูปโอ้โหตระกูลนี้ตระกูลที่โกงอะไรต่าง
ครับ เออๆ
แต่ทำไมไม่มีใครตำหนิหรือมาพูดวิพากษ์วิจารณ์หมอชลน่านฮะ
เออ เออ
นะฮะ
ครับ
และอีกคนนึงยังไม่เปิดนะคนแคนดิเดตนายกเนี่ย
อืม อืมอืมใช่
ตามคุณทักษิณเปิด3คนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ให้เลือกนะฮะถ้าคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะ
ใช่ ใช่ เออ
ผ่านด่านแรกนะ
ครับ อืม
โดนถามทางผ่านด่านแรกเนี่ย
อืม
ผ่านเนี่ยนะฮะ
ครับ
step ที่2คือ
อืม
ปาร์ตี้ลิสต์แน่นอนเบอร์ต้นๆนะฮะ
เออ และอาจจะอยู่ในบัญชีว่าที่นายกอ่าฮะ
ใช่อาจจะอยู่ชีนะฮะแต่ตอนนี้หมอชลน่านเนี่ยคือไม่ได้
ครับ อืม
ประสบการณ์อะไรเลยไม่มีไม่
อ่า
คือยังไม่มีอะไรที่ไป
ครับ
สะเทือนผิวอะนะ
เออไป ใช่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 
นะฮะ ซึ่งอันนี้นะผมคิดว่าถึงจุดหนึ่ง
อืม
คุณแพทองธารก็ อาจจะต้องรับภาระตรงนี้ไปแต่ถ้าถึงวันแบบไพ่ออกมาอาจจะเป็นหมอชลน่านเป็นนายกก็ได้
อืมเป็นตัว ครับอืม
หรือจะเป็นมือคนที่3ที่ไม่เปิดก็ได้
ครับ
หรืออาจจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งก็ได้
อืม อืม
แต่ผมเชื่อคุณทักษิณเนี่ยคงมีบทเรียนจากคุณปูมาแล้ว
ครับเออ
นะอาจจะไม่ใช่นายกหรอกเพราะว่าโดยอายุน้อยอย่างน้อยสุดคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยใหม่ก็จริงนะฮะแต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะ
ครับ อืม
มีพรรษาอายุ
ก็ เออ
นะครับผ่านงานบริหารมาเยอะกว่าอะไรกว่า
ใช่
แล้วคุณเรียนคุณอุ๊งอิ๊งต้องเรียนทางการเมืองเพราะว่าการศึกษาได้จบรัฐศาสตร์ก็จริงแต่จบสายสังคมวิทยา
อือฮะ อืม อือฮึ
นะฮะ ในขณะเดียวกันปริญญาโทก็จบได้การบริหารทางด้านโรงแรมการโรงแรมไป
ครับ อืม อือฮึ
งั้นต้องมาเรียนรู้ตรงนี้คือโรงเรียนของคุณอุ๊งอิ๊งที่คุณทักษิณส่งเข้ามา
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วคุณอิงเนี่ยผมว่ามีเซนส์การเมืองและเป็นเรื่องที่คุณทักษิณไว้ใจมากกว่าลูกคนอื่น
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
เออเออพอพี่ทวีพูดแบบนี้นะสมัยที่อุ๊งอิ๊งเขาเรียนอยู่ที่จุฬาคุณทักษิณเป็นนายกใช่ไหม
อันนี้ ครับ ครับ
จังหวะนั้นเนี่ยผมก็เห็นว่าคุณทักษิณก็โดนกระหน่ำหนักสาหัสสากรรจ์เลยก็มีคนไปถามอุ๊งอิ๊งว่าคิดยังไง
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมจำได้เลยอุ๊งอิ๊งก็ตอบว่าไม่ได้คิดยังไงเพราะว่าเขาไม่ได้ด่าทักษิณแต่เขาตำหนินายกรัฐมนตรี
อืม อืม
เออผมว่าเออมันก็มีวิธีคิดวิธีการตอบคำถามที่ค่อนข้างจะแหลมคมไม่เบาทีเดียวนะฮะ
เออใครเคยดูทีวีวันศาลรับศาล
เออ
ทางการเมืองตัดสินคดี
อ๋อไอ้
ที่รัชดาไหม
ปกป้องโดยสุจริตใช่ไหม
แล้วกล้องแพน
นะฮะ ครับ
หน้าแพนตา
อือฮึ
แพนเป็นลูกสาวแต่ แพนทางคุณพจมานแพนต่างๆทุกคนนั่งนิ่งหมดเลยแต่คุณอุ๊งอิ๊งแสดงความรู้สึกเลยว่าไม่
อืม ครับ
happy กับการตัดสิน
อืม อือฮึอือฮึ
นะฮะอันนี้
อืม
เป็นรายละเอียดเล็กน้อยผมว่ามันมีความฝังใจอะแต่ผมเข้าใจนะว่า
ครับ เออฮะ
ลูกอะนะ
เออ
แล้วถ้าเทียบกรณีคุณทักษิณกับกรณีอีกหลายกรณีที่ทุกวันนี้
อืม ครับ
กรณีนั้นนะเป็นกรณีที่บริสุทธิ์ไปเลยนะถ้าทำว่ากันตามจริง
เออเบาไปเลยเบาไปเลย
ใช่ไหมฮะแต่ว่าความเป็นลูกเนี่ยผมเข้าใจหรือผม
ครับ อะฮะ
อุ๊งอิ๊งนี่ผมเห็นใจ เธอมากตอนที่มีอาจารย์จุฬา
อือฮึ
นะเป็นคณบดีเลยสักท่านหนึ่งที่พูดถึงคุณทักษิณหรือไปลุกดาวคุณ
อืม
อุ๊งอิ๊งอะไรเงี้ย
ครับ
คือซึ่งจนก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากคนที่เป็นกลางเยอะว่า
อืม ครับ
ลูกไม่ควรจะได้รับการกระทำจาก
อืม
ที่คนไม่พอใจพ่ออะไรต่างๆพวกนี้
อืม อา
แต่คนที่เป็นลูกอะนะฮะ เป็นผมก็รู้สึกอะว่าเฮ้ย
อืม
ทำไมก็มันคนละเรื่องกันแต่คุณเป็นผู้ใหญ่คุณเป็นอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นี่หนึ่ง
อืม
อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าการที่คุณอุ๊งอิ๊งมานอกจากจะเป็น
อะฮะ
สัญลักษณ์ที่บอกว่าจะมา
อืม
เปิดกระเป๋าให้แล้วเนี่ยนะ
ครับอืม
คือช่วงนั้นเนี่ยมันมีข่าวระหองระแหงระหว่างค่ายสสอีสานกับสสเหนือ
อ๋อครับ
นะสสเหนือนี่เชียร์หมอชลน่าน
เออ
เพราะว่าถือว่าพรรคนี้เป็นพรรคของคนภาคเหนือตั้งมา
อ๋อครับเออ
ที่สสอีสานก็บอกเฮ้ยต้องสุทินคลังแสงเพราะบทบาทสุทิน
อืมๆ
ที่ผ่านมาโดดเด่นมาก
ครับ
จนถึงมีข่าวว่า ถ้าสุทินไม่ได้ก็จะ ไปอยู่พรรคอื่น
อ๋อจะยกทีมออก
จะไปอยู่พรรคอื่นซึ่งเป็นพรรคใกล้เคียงกัน
อืม <laughs> พรรคใกล้เคียงกัน
มีข่าวออกมานะฮะ ปรากฏว่าพอคุณอุ๊งอิ๊งมาอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการเป็น
<chuckles>
คล้ายๆเป็นคนกลางคนกลางนะฮะ
สยบทุกอย่าง อือฮึ อืม
ก็แล้วก็คือสองคนนี้คือสยบความเคลื่อนไหว
อืม
สองกลุ่มนี้นะฮะ
ครับครับ
คนเหนือ คือคุณอิงก็เป็นลูกของคนเหนือแต่คนอีสานต่อไปเนี่ยได้รับการดูแลดีขึ้น
เออ ครับ อืม อืม
นะฮะพรรคที่รอเก็บตกตอนนี้ผมคิดว่าก็คงไม่ได้ละเพราะดูจากโครงสร้างพรรคการเมืองคุณสุทินก็เป็นรองหัวหน้าพรรค
<chuckles>
อะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ
ครับ ใช่
ซึ่งผมคิดว่ามันก็นี่เนี่ยคือผมมองซึ่งจะถูกหรือผิดไม่รู้ผมก็คงจะเดาใจคุณทักษิณไม่ถูกแต่มองจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนี่คือการเมืองแล้วก็ที่น่าสนใจคือว่า
อืม อืม
เพื่อไทยจะ ตั้งกรรมการบริหารใหม่ในช่วงที่พลังประชารัฐอ่อนแอพอดีเลย
อืม ครับอืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหพลังประชารัฐเนี่ยเข้มแข็งเนี่ยเพื่อไทยอ่อนปวกเปียกเลย
อะฮะ ครับ
นะฮะแบบว่า
อืม
แห้งอ่ะผมใช้ว่าแห้งคือไม่มีชีวิตชีวาเลยนะขณะที่พลังประชารัฐนี่คึกคักมาก
อืมครับ เออ ครับ
แต่ในขณะที่พลังประชารัฐกำลังมีปัญหากันอย่างรุนแรงเนี่ยเพื่อไทยจัดโครงสร้างใหม่แล้ว
อา ครับ
ถ้าเป็นสินค้าสองชิ้นนี้เป็นสินค้าที่ให้ประชาชนซื้อณวันนี้เนี่ยผมคิดว่าคุณสุชัยคิดว่า
แล้วลงตัว เออ ครับ
ประชาชนจะซื้อ
อืม
สินค้าตัวไหน
ผมว่าคือ packaging ของเพื่อไทยวันนี้ ค่อนข้างจะโดดเด่น
ครับ
แล้วก็มีความชัดเจน ในการจัดโครงสร้างคือมีกรรมการบริหารพรรคมีผู้อำนวยการพรรคมีองค์คณะที่ปรึกษาซึ่งอุ๊งอิ๊งเป็นหนึ่งในคณะที่ปรึกษาด้านเดียวนะ
ใช่
ยังไม่เปิดไพ่อย่างที่พี่ทวีบอกว่าเขาซ่อนไพ่อีกหลายใบเอาไว้
ครับ
ที่ปรึกษาด้านอื่นๆเนี่ยยังไม่เปิดตัวว่าจะมีใครเข้ามาเติมตรงนี้บ้างคือมันสื่อให้เห็นถึง
ครับ
โครงสร้างการบริหารจัดการใหม่แล้วว่ามีกลไกของคณะที่ปรึกษามีกลไกของผู้อำนวยการก็คือว่า
อืม
ทำหน้าที่บริหารจัดการภายในพรรคแล้วก็มีกลไกตามกฎหมายก็คือคณะกรรมการบริหารพรรคนะฮะ
อืม อืม
ในขณะที่พลังประชารัฐผมว่ายังเละตุ้มเป๊ะนะ
ครับ ครับ
เออ